สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในรายวิชาศิลปศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา เรื่องขั้นตอนและวิธีการผลิตเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ เครื่องดนตรีพื้นบ้าน มีหลายประเภทแบ่งตามลักษณะการบรรเลงได้แก่ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตีและเครื่องเป่า โดยแต่ละภาคของประเทศไทย ก็จะมีเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป ต่อมาเราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนและวิธีการผลิตเครื่องดนตรีพื้นบ้านกันนะคะ ขั้นตอนการผลิตขลุ่ยประกอบด้วย 1. เลือกไม้ไผ่รวกที่มีลำตรง มาตัดเป็นปล้องๆ คัดเลือกตามขนาดและชนิดของขลุ่ย 2. นำไม้ไผ่รวกที่ตัดแล้วไปตากแดด จนไม้เปลี่ยนสีจากสีเขียวมาเป็นสีเหลือง ตากแดดประมาณ 7-10 วัน 3. นำกาบมะพร้าวชุบน้ำ แตะอิฐมอญที่ป่นละเอียด ขัดไม้รวกให้ขึ้นมันเป็นเงาวาว 4. ใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันพืช ทาผิวไม้ไผ่รวกให้ทั่ว เพื่อให้ตะกั่วที่ร้อนตัดผิวไม้รวกเวลาเท ต่อจากนั้นเอาไม้สอดจับขลุ่ยพาดปากกระทะ ซึ่งในกระทะมีตะกั่วหลอมละลายบนเตาไฟ ใช้ตะหลิวตักตะกั่วที่หลอมราดบนไม้ไผ่รวก จะเกิดลวดลายเรียกว่าเทลาย 5. เมื่อได้ลวดลายตามต้องการแล้ว นำขลุ่ยไปวัดสัดส่วน 6. เจาะรูตามสัดส่วน โดยใช้สว่านเจาะรูแล้วนำเหล็กเผาไฟ เจาะทะลุปล่องไม้ไผ่รวก 7. เอามีดตอกแกะดักปากขลุ่ยไม้ดาก จะใช้เป็นไม้สัก เนื่องจากเป็นเนื้อไม้ที่เนื้อไม่แข็ง ง่ายต่อการแกะ 8. ทำดากปากขลุ่ยอุดปากขลุ่ย โดยให้มีรูสำหรับลมผ่านเวลาเป่า 9. ใช้มีดหรือเหล็กปลายแหลม เจาะปากนกแก้ว ทำให้ไผ่ลวกเป็นรูปสี่เหลี่ยมใต้ดากปากขลุ่ย 10. ใช้ขี้ผึ้งกรอกเข้าไปทางด้านปล้อง เพื่อเวลาที่ขี้ผึ้งละลายจะสามารถอุดรอยรั่วได้ 11. ใช้เหล็กเผาไฟเจาะเข้าไปทางปล้องไปจนถึงดากปากขลุ่ย ความร้อนของเหล็กจะทำให้ขี้ผึ้งละลาย ต่อมาเป็นขั้นตอนการผลิตแคน แคนเป็นเครื่องดนตรีประเภทใช้ปากเป่าดูดลมเข้าออก ทำมาจากไม้กู่แคนหรือไม้ซางตระกูลไม้ไผ่ มีมากในเทือกเขาภูพวนแถบจังหวัดร้อยเอ็ด นครพนม ฝั่งประเทศลาว และภาคเหนือของไทย ลักษณะนามการเรียกชื่อแคนว่า เต้า แคนประกอบด้วย ไม้กู่แคน ไม้เต้าแคน หลาบโลหะ หรือลิ้นแคน ขี้สูตร และเครือย่านาง การผลิตแคน ขั้นตอนที่ 1 คือ หาไม้ซาง หรือเรียกในภาษาภาคกลาง คือลำไผ่ไทรเล็ก ซึ่งอยู่ตามซอกระหว่างหุบเขา โดยจะต้องตัดและวางทิ้งไว้แรมเดือน เพื่อให้เนื้อไม้ซางแห้งสนิท ปัจจุบันไม้ชนิดนี้หาได้ยากมากในประเทศไทย ทำให้ปัจจุบันช่างทำแคนนิยมซื้อไม้ซางจากลาวเพื่อความสะดวก ขั้นตอนที่ 2 คือ การคัดเลือกไม้ซาง โดยช่างแคนจะต้องคัดเลือกไม้ซางในขนาดที่ไม่บางเกินไปและไม่หนาเกินไป เพราะจะทำให้เป่ายากและเสียงเพี้ยน หลังจากได้ไม้ที่ต้องการแล้วจะต้องนำเหล็กร้อนมาเจาะบ่องไม้ซางให้ทะลุถึงกัน แล้วใช้ไม้กระดานดัดให้ไม้ซางตรง ขั้นตอนที่ 3 คือ การตีเงิน ช่างทำแคนจะต้องนำเงินไปเผาไฟแล้วนำมาตีให้บางมากที่สุด ซึ่งนับว่าเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาในการทำนาน จากนั้นนำลิ้นเงินมาใส่ในลำไม้ซางเพื่อทำหน้าที่เป็นลิ้นแคนให้เกิดเสียง โดยจะต้องมีการทดลองเป่าว่าเสียงได้ระดับที่ต้องการหรือยัง ขั้นตอนที่ 4 ช่างแคนจะต้องไปหาแก่นไม้ โดยเฉพาะแก่นไม้คูน ที่จะขุดรากขึ้นมาแล้วทำการล็อกขนาดให้พอดี เพื่อเป็นรังเพลิงใส่ไม้ซาง และช่างแคนจะต้องไปหาขุดรังมดที่อยู่ตามพื้นดิน เพื่อเอาขี้สูตรมายาเต้าแคน ไม่ให้ลมหลุดลอดออกมาได้ ขั้นตอนที่ 5 คือ การประกอบแคน ช่างจะเริ่มจากเรียงไม้ใส่รังเพลิงจนครบ จากนั้นจะนำขี้สูตรมายาระหว่างรังเพลิงกับไม้ซาง เพื่อที่เวลาเป่าลมจะได้ไม่หลุดลอดออกไปได้ และสุดท้ายจะเอาเถาย่านางมามัดไม้ซางให้ทุกลำติดกัน ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการผลิตกลองแขก กลองแขกเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีที่มีรูปร่างยาวเป็นรูปทรงกระบอกขึ้นหนังสองข้าง ด้วยหนังลูกวัวหรือหนังแพะ หน้าใหญ่กว้างประมาณ 20 เซนติเมตร เรียกว่าหน้ารุ่ยหรือหน้ามัส ส่วนหน้าเล็กกว้างประมาณ 15 เซนติเมตร เรียกว่าหน้าตาลหรือหน้าตาด ตัวกลองหรือหุ่นกลอง สามารถทำขึ้นได้จากไม้หลายชนิดแต่โดยมากจะนิยมใช้ไม้เนื้อแข็งมาทำเป็นหุ่นกลอง ขอบกลองทำมาจากหวายผ่าซีกโยงเรียงเป็นขอบกลองแล้วม้วนด้วยหนัง จะได้ขอบกลองพร้อมกับหน้ากลองและถูกขึงให้ตึงด้วยหนังเส้นเล็ก เรียกว่าหนังเลียด เพื่อใช้ในการเรียงเสียงให้หน้ากลองแต่ละหน้าได้เสียงที่เหมาะสมตามความพอใจ กลองแขกสำรับหนึ่งมีสองลูก ลูกเสียงสูงเรียกตัวผู้ ลูกเสียงต่ำเรียกตัวเมีย ตีด้วยฝ่ามือทั้งสองข้างให้สอดสลับกันทั้งสองลูก จากที่ได้เรียนรู้มาจะเห็นได้ว่า เครื่องดนตรีพื้นบ้านแต่ละชนิดมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ขั้นตอนและวิธีในการผลิตเครื่องดนตรีแต่ละประเภทก็แตกต่างกัน การจะผลิตเครื่องดนตรีพื้นบ้านได้นั้น จะต้องใช้ความประณีต ความละเอียดรอบคอบ และจะต้องมีความชำนาญเป็นอย่างมาก จึงจะได้เครื่องดนตรีที่สมบูรณ์ออกมา ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ